รหัส 1.2.12 ข้อ 112 มีคะแนน 2 คะแนน Wie weit vor und hinter einem Haltestellenschild dürfen Sie nicht parken? Wie weit ระยะไกลเท่าไหร่ vor ก่อนจะถึงนะคะ und และ hinter และหลัง einem Haltestellenschild ตรงนี้ก็คือป้ายรถเมล์สรุปเขาถามว่าณจุดๆเนี้ยระยะไกลเท่าไหร่ก่อนและหลัง ป้ายรถเมล์ Dürfen Sie nicht parken ที่คุณไม่ได้รับอนุญาตให้จอด Dürfen Sie nicht นะคะ ก็คือคุณเนี่ยไม่ได้รับอนุญาต parken ให้จอด คำถามต้องการจะถามว่า เวลาที่คุณเจอป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายสีเขียวๆเนี่ยที่มีตัว H อยู่ข้างในเนาะเขียวเหลืองนะ Haltestellenschild ป้ายที่บอกว่าตรงนี้คือป้ายรถเมล์อันเนี้ยเขาถามว่าระยะไกลเท่าไหร่ ก่อนและหลังห้ามจอด โอเคนะคะคำตอบเขาให้มาบอกว่า Antwort ก็คือ jeweils แปลว่าข้างละนะคะ จุดจุดจุดเมตร โอเคค่ะ ให้เวลาคิด 3 วินาทีกี่เมตร คือคำตอบที่ถูกต้อง เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ 15 Meter นะ เวลาที่เราเจอป้ายรถเมล์ป้ายที่บอกว่าตรงนี้คือป้ายรถเมล์นะ ก่อนและหลังคุณห้ามจอดในระยะ jeweils 15 Meter นะคะ คือข้างละ 15 เมตร ก่อนถึงป้ายรถเมล์เนี่ย 15 เมตร ห้ามจอดรถ พอเลยป้ายรถเมล์ไปปุ๊บ นับไปอีก 15 เมตร คุณก็ห้ามจอดรถนั่นเอง เป็นคำตอบที่ถูกต้อง